สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินมื้อเย็น อ้วนก็ช่างมัน กินไปเลย อยากกินเร็วก็กิน มันหิว มันหิวแล้วอ่ะ แต่ก็มีความ รู้สึกผิดนิดนึงว่าไปกินโยเกิร์ต สนใจแค่ กินสักครึ่งเม็ดได้ไหมอ่ะ กินไม่หมดเม็ด ครึ่งเม็ดก็พอ กินแค่ ครึ่งเม็ดเท่านั้น ก็จะไม่อ้วน ไม่อ้วนสะกดตัวเองไว้ว่าไม่อ้วน ไม่อ้วน ไม่อ้วนนะ วันนี้รู้สึกแฮปปี้มากเลย ได้รับข่าวดี ได้ทำงานเพิ่ม ได้ทำงานเพิ่ม ผู้บริหารเขามอบหมายงานให้เพิ่ม ถามว่าปฏิเสธไหม ไม่ค่ะ ไม่กล้าปฏิเสธ เขาจะทำอะไรก็ทำไป ตราบใดที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ ทำไป ทำให้ดีที่สุด เอาได้เงาะ ภาพมันนี่เนาะ แสงมันสว่างเกิน เขาให้ทำอะไรก็ทำแหละ ว่าแต่มอบหมายงานอะไรมาให้ทำก็ทำนั่นแหละ ในชีวิตการทำงาน เขาคงเล็งเห็นแล้วแหละ ว่าให้เราทำ จะไม่ใช่คนอื่น ทำ จะอยู่ถึงเกษียณหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ทำให้มันเต็มที่ เต็มที่กับทุกอย่าง ดีกว่าตกงานตอนแก่ อย่างน้อยเขาอาจจะเห็นว่าเรา ยังเป็นบุคลากรที่ ทำประโยชน์ให้กับองค์กรได้อยู่ ก็มอบหมายงานมาให้เราทำ คิดในทางบวกเอาไว้เนาะ บางคนเขาก็ ว่า งานมันหายาก ซึ่งมันก็น่าจะจริงแหละเราก็ ไม่ใช่คนมีความสามารถอะไรมากเนาะ เราก็ทำงานของเราไปได้เรื่อยๆแค่นั้นละ ตบท้ายด้วยโยเกิร์ต ไม่บอกแล้วมันไม่อ้วนหรอก ไม่อ้วนหรอกนะ กินแล้วรู้สึกผอมเลย ผอมขึ้นมาทันทีเลย เห็นได้โยเกิร์ตมาลืมนึกลืมซื้อของมาทำ overnight oat เนาะ มีช่วงนึงก็ทำกินอยู่นะ อร่อย overnight oat เพื่อนๆคนไหนลองทำดูได้นะ overnight oat เอาโยเกิร์ตข้าวโอ๊ตแล้วก็ผลไม้ อร่อย หมดแล้ว อาบน้ำ เราจะไป อาบน้ำ เตรียมตัวนั่งทำงานต่อ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ